พบมหกรรมการศึกษา ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐนิชามนงาม เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านหนองแขม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง จะมาเล่านิทานเรื่อง เด็กเลี้ยงแกะ ฝึกสอนโดย คุณครูวรรณิภายธิศักดิ์ อำนวยการฝึกสอนโดย ผู้อำนวยการสมเกียรติเผากัน ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วณ บัดนี้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ทำหน้าที่ต้อนฝูงแกะออกไปกินหญ้าที่เนินเขา เป็นประจำทุกวัน และเขาก็ต้องนั่งเฝ้าฝูงแกะเหล่านั้น พร้อมคอยปกป้องดูแล ไม่ให้หมาป่าเข้ามาทำร้ายแกะของเขาได้ จนอยู่มาวันหนึ่ง เด็กชายรู้สึกเบื่อหน่าย ที่จะต้องนั่งเฝ้าฝูงแกะเป็นเวลานานๆในแต่ละวัน เขานั่งนับแกะตัวแล้วตัวเล่า แกะตัวที่หนึ่ง แกะตัวที่สอง แกะตัวที่สาม แกะตัวที่สี่ แกะตัวที่ห้า แกะตัวที่หก แกะตัวที่เจ็ด แกะตัวที่แปด และแกะตัวที่หนึ่งร้อย ฮ่า เบื่อเหลือเกินไม่มีอะไรทำเลย วันวันๆตั้งแต่นั่งดูที่แกะพวกเนี้ยเท เล่นยากฉันน่าเบื่อจริง เอ เรามาร้องเพลงเล่นดีกว่านะ แบะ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  ฉันเป็นเด็กเลี้ยงแกะ ฉันคอยเฝ้าระวังแกะไม่แวะหนีไปไหน ที่สำคัญจะบอกให้แกะน้อยแกะใหญ่ มันชอบร้องแบะแบะฟังนะฉันไม่โกหกแกะมันร้องแบะแบะ เอ๊ ก็ไม่สนุกเลยนะ หาอะไรเล่นสนุกสนุกกว่านี้ดีกว่านะ อืม ปิ๊ง คิดออกแล้ว ลองชาวบ้านเล่นดีกว่าคงจะสนุกน่าดูเลยนะ เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้ว เขาจึงแกล้งร้องตะโกนออกไปว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยข้าด้วยหมาป่ากำลังกินแกะของข้าหมดแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยข้าด้วยหมาป่ากำลังกินแกะของข้าหมดแล้วพร้อมกับวิ่งหนีอย่างตื่นตระหนกเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อให้คนมาช่วยเมื่อพวกชาวบ้านได้ยินว่ามีหมาป่ามากินแกะ ก็พากันละทิ้งงานการที่ทำอยู่และรีบหยิบอาวุธต่างๆทั้งจอบมีดและขวานเพื่อออกมาช่วยไล่หมาป่าแต่เมื่อพวกเขาวิ่งไปถึงที่เนินเขาก็พบว่าฝูงแกะกำลังกินหญ้าอย่างสบายใจ และไม่เห็นว่าจะมีหมาป่าออกมากินแกะเลยสักตัว ไหนล่ะหมาป่าที่เจ้าว่าข้าไม่เห็นมีสักตัวเห็นแต่แกะของเจ้าอ่ะกินหญ้าอยู่นอน เจ้าเด็กเลี้ยงแกะเห็นเหล่าชาวบ้านวิ่งกระหืดกระหอบมาที่เนินเขาก็หัวเราะเยาะและพูดว่า <laughs> ได้แกล้งหลอกคนเนี่ยมันสนุกจริงๆแต่พวกชาวบ้านที่โดนหลอกต่างรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก แย่จริงเสียเวลาทำงานข้าหมดไปไปพวกเราไปทำงานกันต่อเสียเวลากับเจ้าเด็กนี่จริงๆและด้วยความสนุกสนานคึกคะนองเด็กเลี้ยงแกะก็ยังแกล้งหลอกแบบเดิมๆอีกหลายครั้งและชาวบ้านก็วิ่งออกมาช่วยทุกครั้งแต่ก็พบว่าเป็นเพียงแผนของเด็กเลี้ยงแกะเท่านั้นจนอยู่มาวันหนึ่ง ได้มีหมาป่าออกมาทำร้ายและไล่กินฝูงแกะของเขาจริงๆเด็กเลี้ยงแกะตกใจมากรีบวิ่งออกไปตามชาวบ้านพร้อมร้องตะโกนเสียงดังว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยข้าด้วยหมาป่ากำลังกินแกะของข้าหมดแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยข้าด้วยหมาป่ากำลังกินแกะของข้าหมดแล้ว ไม่มีใครออกมาช่วยข้าเลย แกะของข้าตายหมดแล้ว ไม่มีใครออกมาช่วยข้าเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยข้าด้วยเขาร้องตะโกนให้คนมาช่วย จนเสียงแหบเสียงแห้งแต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหน ยอมออกมาช่วยเขาเลยสักคนทั้งยังตอบเขากลับไปว่า คราวเนี่ยเจ้าหลอกข้าไม่ได้อีกแล้วล่ะไม่มีใครเชื่อเจ้าต่อไปแล้วเด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเสียใจมากที่ไม่มีใครเชื่อเขาเลยทำให้ฝูงแกะของเขาต้องถูกหมาป่ากินจนหมดฝูงเด็กชายร้องไห้สะอื้นพร้อมกับพูดว่า เพราะข้าไม่เองชอบพูดโกหก แกล้งหลอกคนอื่นเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องสนุก สุดท้ายการพูดโกหกของข้ากลับทำให้ข้าเดือดร้อนเสียเอง ข้าไม่น่าพูดโกหกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบพูดโกหกเป็นประจำ เมื่อถึงคราวพูดความจริง ก็จะไม่มีใครเชื่อ ซึ่งตรงกับความหมายสุภาษิตไทยที่ว่า เด็กเลี้ยงแกะ ขอบ